สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูเปิ้ลชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้เรื่อง หนูทำได้ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการแปรงฟันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง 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 ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ดูแล้วอย่าลืมกลับไปแปรงฟันเองที่บ้านนะคะ เด็กๆลองแปรงฟันเองกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ